พอได้ได้พอได้บ่โดนได้
บายปะกลับนะ
โอ้ยนี่แหละครับ
ค่าน้ำมันติ
สีปากท่านนี่ก็งามเนาะ
คนงามเนาะเนี่ยเขาเอ่ยว่าคนงามลำเพลิน
สมศักดิ์ศรีอยู่สั่นคนงานลำเพลินเพิ่นว่าเพิ่นว่า
ไปเก้า เก้า เก้า เก้า
โอ้ยหนาวแล้วจะบ่ปวดหัวขึ้น
เออ มื้อนี้หนาว มื้อนี้ มื้อนี้มันบ่ได้ลมแต่ว่ามันเย็นแหม
หนาวแล้วเยือกหนาวแบบเยือกเลยเนาะ
มันเย็นพี่ปวดหัวช่วงเที่ยงคืน
นี่ปวดหัวหรือถ้าหนาวหลายเพราะเป็นคนปวดหัว
เฮ้ย
เอาพี่อาจู
มาแล้วบ่
หัวน้องมันน่าเขียวจัง
อืม เป็นแมงวันบ่มื้อนี้
จาก
แมงวันหัวเขียว
แสงไฟมันลงมามั้งแสงไฟเขียวๆทั้งเวทีเขียวลงมาสาดใส่หรือเปล่า
ใช่ มื้อนี้เป็นแมงวัน
โอ้โห เบิ่งลูกได้
อา
เบิ่งพอได้
ป๋า
อ้าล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 าบ่เปลี่ยนละบ้างนี่
ปวดใจปวดใจ
บ่เปลี่ยนให้ละบ้างบ่เปลี่ยนให้ละบ้าง
ปิดมาได้
โอ้ชีวิต
เราเอียงกับเป็นไรได้
ปะเราไปเปลี่ยนชุดกันเถอะ
พักครับ
เออแน่เออแน่ยังเบะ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 เลยเลยพี่อาจูพี่อาจูเบะไปแต่ตังค์
อ๋อผมคือเบเป็นตาซังแท้
เออ เป็นแต่ตบอีหลีเป็นแต่ตบ
บ่เค
เนาะ
เอ้ยบ่เคยไปได้มานาน
อ๋อ อ๋ออีหลี
เออ
เอาผมบ่เคยเบจั่งซี้จักเที่ย
เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่ก่อนน่ะ
ก็เบะไปแต่ตังค์เด้อเบะจังเลย
ผู้อื่นเบรกบ่ตอนไหนอันนี้
เอาผมบ่เคยอันนี้เลยว่า
สมมติว่าตบกันได้เนาะ
บอกเคยเห็นมาดิ
ได้
เออบ่เคยเบจัก
ไอ้มันเป็นดูเดี๋ยว
เขาเบรกเขาเป็นตาหายอันนี้ไปทั้งตาทั้ง เสียใจเด้แม่
นะ
เสียใจเด้กล้องนี่คือตาคืองามมันน้ำผีหลอกบอกมันคือว่าใจอหย่างแหน่บ่ในสีเสือแก้มเกิมกับบ่ท่าบ่หยัง
เขาไล่เฉดสีเลยนี่แปลว่า จากดำกลางแล้วก็มาหาขาว
เอาเอาวิวพระเอกกันท็อปนานักก่อนครับวิว
โอ้ยเขาพี่ผีกองกอยจ้า
เอาบ่ บ่
เคยเนี่ยโกยทะโยมน่ะเห็นบ่
หัวปวดๆเนาะ
ไปเปลี่ยนชุดครับเจง
บ๊ายบายครับ
รออยู่ที่หลังมาก่อนที่สิเห็นขาอ่อนผู้สาวคนสวย แต่มาวันนี้ดูเหมือนมาจออำนวย
อ๋อมแอ๋มก็แก้เลย
คนสวย
เออ
ฐานะจนไอ้เดินเหยียดหยามมาก่อนมาเบิดสิเด่นขาอ่อน ผู้สาวคนสวย
จัดไปเลยหนึ่งร้อยบาท
ว้าว
ใจทิพย์และเตล่าขอบคุณคร
ห้องัต่อไหมล่ะ
บ
ห้องต่อ
ฐานะจนไอ้เดินเหยียดหยามมาก่อนว่าเบิดสิเด่นขาอ่อน
ฟ้อนใส่แล้วทางนี้
ผู้สาวคนสวย แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าโชคกำนวย ที่สาวคนสวยเจ้าหันไปใส่เอวลอย
เออ
เป็นบุญตาได้เห็นมากกว่าขาอ่อน หน้าท้องแบนขาวจนอ่อนเห็นแล้วใจอายสวอย ผู้ใดสิว่ากล่าวหาว่าบ่เรียบร้อยจากความเห็นอายคนตำต้อยขอบคุณเอวลอยหลายๆเด้
อ้อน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 
อ อีหลีเด้อ
อีหลีเด้อ
อีหลีเด้อเอ็นละเพอบังตาค้างบังตาค้างน้ำสทางได้จอบเบิงแต่มองดนนักบ่ได้
อีหลี
เออ
บ่ได้จังสีอายว่าบ่ควร
ออนซอน I love
โอ
ช้อบมาก
ย นางเอกของเกม
ให้ติปไปเลยนี่
ขอบคุณคร
เออ
เอา
ับ
เป็นที่เตยล่าได้นี่พ่อ
เอาเอาเอาเห็นว่ามันบาปเห็นว่า
อ่า
ผู้ผู้เฒ่ามันบ่ได้ว่าแนวจะเป็นได้หลาย
สวัสดีคุณพ่อหลอดมาถ่ายลูกชายวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับผมพระเอกเป็นไลฟ์สดไลฟ์สดหรือคลิป
คลิปครับคลิปใช้คลิปอยู่ก่อน
อ๋อ อ่าอ่า
ก้มกับวันทาถูกเทียนบูชาขอบารมีเพลงพ่อหลอดมาแล้วบอกให้ลอง
ยังพอหลอดมากกว่านี่
แล้วบอกให้ลองให้ฟังเนี่ยแล้วว่าเตยฟังเนี่ย
แม่นแล้วเนาะ รอเพลงนี้เนาะ
มันซื้อว่าหยังพ่อพอพ่อ
พรพอมาใส่
อ๋อ
ปวดเขียน
กราบลงสามที คุณคำดีมันมาดีเด่น
ก็มีพ่อจงคุ้มครองเธอดนมาดานให้
ปวดหัว
เก็บเก็บน้ำดีๆ
เธอดนมานานให้
สุขสดใสไปเร็วๆแม่
ลองไปผมเปลี่ยนผมยังไม่ได้ปิดเลย
โอ้ย
โอเคนะครับเดี๋ยวขอตัวไปเก็บของ
บรรยากาศหลังเวที นี่
โอ
ก่อนปะ
อยู่กับ
เคครับ
ขอบ่ได้เด้อันขอตัวต้องเอาไปมาตั้งตัวเลยเอาไปตั้งหัวตั้งเออ
ขอไปทั้งตัวไปทั้งตัวเลยแล้ว
ถ้ามันสิเอาแต่ตัวไปช่วงหัวใส่ไว้บ่ได้เด้
ขอทั้งตัวแม่นบ่พ่อ
จำใจลาแล้วคนดีที่เคยเฝ้า ขอลาเจ้าห่างบ้านไปไม่ไกลนี้ บ่าวหมอลำบุญน้อย โชคไม่ดี
ยังนอกบ้าน
ลำลา
ต้องล่าบ่เนี่ยโอ้โอ้ไปไปไปย่างไปเต้นพุ่นละพากันไปเต้นพุ่นละไป
พอที่กันพอ
ไปครับพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้หนาวจนปวดหัว
บ่าวหมอลำสาวหมอลำโบกมือลาว่า bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาคือเก็บอันนี้เรื่องแท้
เขาคือพากัน move ไว้แท้
พี่อาจูแต่งเพลงให้น้องมานะทำไมเพราะจัง
ครับ ชอบไหม
ถามจริงจริงๆหัวหน้าเชเกินอะไร
เอา
ตอบผมหน่อยทำไมค่าตัวผมก็หน่อยก็เขาทั้งที่ผม
เราเอาจบ
เฮ็ดเวียกไม่เคยได้เศร้า แต่ว่าอยู่นี่ค่าตัวหลายอยู่
เออพอได้แก่
ฮะ
ฮะ
ฝากไงเด้อก็นั่งอยู่นั่นแหล้วเขาพากันตายคลิปสวดๆอยู่เนาะ
พอแซมเราเป็นตลกแล้วเนี่ยอืม
บ่
อันมาสายพระเอกมันบ่รุ่งมันบ่อ้ายอ้าย
ว่าห้าได้แต่ว่าคนห้อง
มาสายพระเอกมันบ่รุ่งกันเลยตลกไปเลยแม่นบ่แม่
หมอบ้านเขาแท่นพระเอกไปสั่นไหมพระเอกนางเอก
โอ้ เออ
ตลกจะได้ได้ทำ
เขา เขาเจ้าให้มาทางนี้อ้าย
เขาจะให้มาตั้งนี่แหละ
อ่าพระปินขาดจังสินะปินช่องขาดจังสิอ่าผ้ามันนี่ขาดจังสิ ปินแก้วเป็นว่าเป็นกุมารหน่อยบ่นี่ปินแก้วเป็นบ่นี่
เขาอย่ามาเป็นกุมารหน่อยถอนะบ่ให้
เอา เอา
มือมันเขา
เมื่อนั้นแม่น
เขาสิบ่เสียเขาสิว่าหลอกลวงกันผู้เบิ่งแหม่ผู้หลอกลวงผู้บริโภค
เขาเขาประกาศว่าอั่น
แม่อย่าว่าจังสันเด้อแม่ แม่อย่าว่าจังสันดิพระเอกดาวรุ่งได้นี่แม่ เออ
พระเอกเสียงยัง
ต้องทำเพื่อหลอกเพื่อหลอกให้เก่งอย่าง
พระเอกเสียงคือแหนม
เอา
แซมชนะชัย
สายยาสายยาเรานี่ผู้ใดก็บ่กล้าเว้า
ทำไม
ติดเหลียงทันที
เอาเด้อ
ติดเหลียง
อยากพูดแล้วได้ปฏินี้
เอออยากรู้ล่ะ
ว่าเราเป็นคนลาวเอง
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคร
ครั
บั
บ
น้องมานาพูดผิดคำใดกิริยาใดพูดผิดออกไปถือว่าเป็นการแสดงเด้อพ่อแม่เด้อให้มีความสุขกันแล้วกัน
ว้าย
คำพูดใดว่าจาใดน้องมานาจะเว้า
หัวผู้ใดนั่น
อย่างก็แล้วแต่อีลูกอีลิงก็แล้วแต่เด้อเนาะ
ติดตามช่องแซมชนะชัยระเบิด Official ด้วยนะครับฝากไปติดตามช่องแซมชนะชัยระเบิด Official ด้วยแม่เด้อ โอเคครับบ๊ายบ
บายบ
อย่าลืมครับ
าย
ขอให้
าย
แม่ๆที่ดูคลิปนี้มีความสุขทุกท่านครัับโอ้ยนางเอกหอมแก้ม
คร บผม ช่วยหอมแก้มอ๋อมแอมเจ้าแมวหอมแก้ม ไป
ที่ลบไทยส่งอันเอดอปคลิปให้หน่อยสิ
ขออนุญาตเก็บของนะครับ
วันนี้เป็นอะไรไม่ค่อยสบายหรอก.